แต่หลายคนตอนนี้ก็น่าจะเคยเห็นฉากในอนิเมะเรื่องเกิดใหม่เป็นลูกโอชิที่มีโอตะคนหนึ่งแอบตามไอดอลมาถึงบ้าน และคงนึกภาพได้ไม่ยากนะครับว่าการที่มีคนคอยตามเราทุกฝีก้าวจนถึงหน้าบ้านตัวเองเนี่ยมันน่ากลัวขนาดไหน Deep Dark Fantasy episode นี้เราจะมาพูดถึงภัยสังคมชนิดหนึ่งที่ไม่ว่าคุณจะเป็นดาราดังไอดอลตัวท็อปหรือแค่คนธรรมดาสามัญทุกคนมีโอกาสเจอหมดเราเรียกพวกเขาว่า Stalker Stalker ในภาษาอังกฤษนะครับเราหมายถึงผู้ที่ย่องตามใช้เรียกคนที่มีพฤติกรรมชอบสะกดรอยตามหรือเกาะติดคนอื่นระดับข้ามเส้นความเป็นส่วนตัว Stalker จะมีพฤติกรรมตามติดเป้าหมายในทุกย่างก้าว และจะทำทุกอย่างเพื่อเข้าใกล้หรือมีส่วนร่วมในชีวิตของคนคนนั้นให้มากที่สุดไม่ว่าจะเป็นทางตรงหรือทางอ้อมก็ตามเช่นพยายามเข้ามาคุยด้วยบ่อยๆส่งของขวัญให้ตีสนิทกับคนรอบตัวบางครั้งก็มีการใส่ความว่าร้ายหรืออาจใช้จุดอ่อนของเหยื่อเพื่อข่มขู่แบล็กเมล์ก็ได้ ศาสตราจารย์พอลมาเล่นจากสาขาวิชาจิตวิทยาประจำมหาวิทยาลัยโมนาชณกรุงเมลเบิร์น ได้แบ่ง Stalker ตามแรงจูงใจไว้ทั้งหมดห้ากลุ่มได้แก่ หนึ่ง พวกที่ถูกปฏิเสธ เขาติดตามเป้าหมายเพื่อชดเชยความสัมพันธ์ที่ขาดหายไปหรือเพื่อเป็นการแก้แค้นจากการถูกปฏิเสธกลุ่มที่สองคือพวกที่โกรธแค้นมักใช้การสะกดรอยเพื่อเอาคืนสิ่งที่เหยื่อทำกับตนไว้และมักจะเก่งในการหาเหตุผลเพื่ออ้างความชอบธรรมในการคุกคามคนอื่น ต่อมาพวกที่สามคือพวกที่อยากใกล้ชิดเป้าหมายของกลุ่มนี้คือการสร้างความสัมพันธ์กับเหยื่อเพราะเชื่อว่าถ้าทำแบบนี้จะสามารถสนิทสนมกับฝ่ายตรงข้ามได้ โดยส่วนใหญ่จะอยู่ในกลุ่มวัยรุ่นและคิดไปเองว่าอีกฝ่ายมีใจให้ กลุ่มที่สี่จะเป็นพวกที่ขาดทักษะกลุ่มนี้จะไม่ค่อยมีความสามารถในการเข้าสังคมขี้อายแต่บางครั้งจะเป็นพวกที่มีภาวะออทิสติกหรือแอสเพอร์เกอร์ ที่มีความหมกมุ่นและสนใจสิ่งซ้ำๆกลุ่มพวกนี้พฤติกรรมไม่รุนแรงครับแต่ว่าจะสร้างความรำคาญได้หนักมากเพราะเขาจะสนใจแค่การเข้าใกล้อีกฝ่ายเท่านั้นและกลุ่มสุดท้ายอันตรายมากที่สุดก็คือกลุ่มผู้ล่ากลุ่มพวกนี้มักเป็นพวกซาดิสหรืออาจจะมีความผิดปกติทางจิตอย่างรุนแรงมักสะกดรอยตามเพื่อสนองความต้องการทางเพศหรือการมีอำนาจเหนืออีกฝ่าย นิสัยรุนแรงและมักวางแผนในการลงมือเสมอจากผลสำรวจของสหรัฐในปี สองพันสิบห้า พบว่าในหนึ่งปีมีคนจำนวน เจ็ดจุดห้า ล้านคนถูกตามสะกดรอยและ Stalker เหล่านั้นส่วนใหญ่จะเป็นคนรู้จักและอาจจะเป็นคนใกล้ชิดกับพวกเขาอีกด้วยหรือแม้แต่ในโลกออนไลน์เองก็สามารถเกิดขึ้นได้เราเรียกสิ่งนี้ว่า Cyber Stalking โดยคนกลุ่มนี้จะคอยสอดส่องข้อมูลต่างๆบนโลกโซเชียลไม่ว่าจะเป็นข้อมูลส่วนตัวโพสต์ที่แชร์ไปจนถึงการเช็คอินตามสถานที่ซึ่งทำให้ Stalker สามารถตามเหยื่อไปในโลกแห่งความจริงได้ บางครั้งก็อาจจะมีการแฮ็กเข้าไปในบัญชีเพื่อใช้ประโยชน์จากข้อมูลส่วนตัวไม่ว่าจะเพื่อการข่มขู่แบล็กเมล์หรือนำไปใช้ทำลายชื่อเสียงของอีกฝ่ายโดยเหยื่อที่ถูกตามจะรู้สึกไม่ปลอดภัย ถูกรุกล้ำความเป็นส่วนตัวเกิดความหวาดระแวงและส่งผลให้ถูกตัดขาดจากสังคมทางอ้อมเพราะไม่รู้ว่าพวกเขาจะไปชิดตัวหรือเข้ามาทำร้ายเมื่อไหร่และสามารถนำไปสู่ภาวะซึมเศร้าได้มันจะเป็นการคุกคามที่ร้ายแรงรูปแบบหนึ่งแต่เอาเข้าจริงเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ไม่ค่อยสนใจเท่าไหร่นักและมองว่าเรื่องนี้เป็นแค่เรื่องเล็กน้อย เพราะตัว Stalker ยังไม่สร้างความเสียหายเป็นชิ้นเป็นอันบางครั้งก็มองว่าเป็นแค่ความหวาดระแวงหรือคิดไปเองเท่านั้นแต่บังเอิญไม่ใช่เรื่องที่คิดไปเองเท่านั้นเพราะเหยื่อผู้หญิงที่ถูกตามโดย Stalker นั้นมีโอกาสถึงสามในสี่เลยทีเดียวที่จะถูกฆาตกรรมและ แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเหยื่อที่เสียชีวิตถูกคนร้ายตามมานานแล้วราวๆหนึ่งปี อย่างเช่นคดีในปี สองพันสิบเจ็ด ที่มี Stalker รายหนึ่งคอยวนเวียนอยู่แถวที่พักของไอดอลวง เอช เค ที โฟร์ตี้เอท หรือจะเป็นกรณีในปี สองพันสิบหก ของมายุโทมิตะ ดาราสาวที่ถูกแฟนคลับใช้มีดแทงกว่า หกสิบ แผล เพราะไม่พอใจที่เธอปฏิเสธของขวัญ หรือจะเป็นเคสที่เพิ่งเกิดขึ้นได้ไม่นานอย่างมินตันดิ้งดอง ในไอดอลชาวไทย ที่ถูกรปภหรืออดีตรปภคอยตามติดเวลาออกอีเวนต์ต่างๆ และตามคุกคามบนโลกออนไลน์นานถึง สอง ปี อีกทั้งพยายามข่มขู่เพื่อให้คบเป็นแฟนด้วย ล่าสุดอดีตรปภรายนี้ถูกจับกุมไปที่เรียบร้อยแล้ว ในวงการบันเทิงของเกาหลีใต้เองก็เจอปัญหาแบบเดียวกัน ส่วนใหญ่จะเกิดจากแฟนคลับสาย hardcore กลุ่มหนึ่งที่มีพฤติกรรมรุนแรงเป็นพิเศษ ในวงการจะเรียกกันว่าซาแซง แต่ถ้าเป็นคดีที่ทำให้สังคมหันมาสนใจปัญหานี้อย่างจริงจัง นั่นก็คือคดีในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า ที่ชิโอริอิโนะ นักศึกษาชาวญี่ปุ่นวัย ยี่สิบเอ็ด ปี ถูก Stalker วัย ยี่สิบหก ปีตามจีบอย่างต่อเนื่อง ก่อนที่ฝ่ายชายจะจ้างวานคนรู้จักให้ฆ่าเธอขณะเดินทางไปมหาวิทยาลัย และการตายของเธอทำให้ตำรวจญี่ปุ่นถูกตำหนิอย่างรุนแรงฐานละเลยต่อหน้าที่ จากเหตุการณ์นี้เลยกลายเป็นที่มาของกฎหมายต่อต้าน Stalker ในปี สองพัน แม้ปัจจุบันจะมีกรณีการคุกคามจาก Stalker ทั่วโลก และมีบทเรียนความสูญเสียให้เห็นอยู่มากมาย แต่น่าเสียดายที่มันไม่ได้ทำให้คนตระหนักถึงความน่ากลัวจากภัยสังคมกลุ่มนี้เท่าไหร่นัก และยังถูกมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่สำคัญโดยเจ้าหน้าที่รักษากฎหมาย ทั้งที่ Stalker นั้นเป็นการคุกคามที่ร้ายแรงรูปแบบหนึ่ง สำหรับใครที่อยากติดตามเกร็ด dark ๆ เรื่องลึกลับ หรือข่าวสารและสาระอื่นๆจากหนัง Game และอนิเมะ ก็สามารถกดติดตาม The E World ได้ตามช่องทางเหล่านี้ได้เลยครับ